หุยประตูสวยจังเลยค่ะพี่อันนี้ประตูอะไรอ่ะ หุยประตูสวยจังเลยค่ะพี่อันนี้ประตูอะไรอ่ะพอดีหนูอะกำลังมองหาประตูห้องนอนเพราะว่าที่บ้านอะค่ะตอนนี้ใช้เป็นประตูไม้มันก็จะมีปัญหาแบบโกงบิดบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเปิดปิดอะก็จะแบบเสียงแบบ น่ารำคาญอะค่ะแล้วก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนประตูห้องนอนค่ะ
อืมครับใช่แล้วครับประตูไม้เมื่อเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับจะเกิดการบิดบวมหรือว่าเวลาปิดเปิดจะมีเสียงดังนะครับหรือบางบ้านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของปลวกขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมาแล้วปลวกที่บ้านแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี่ยมันคือมันไม่ใช่ประตูไม้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับประตูตัวนี้เรียกว่าประตู WPC นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่น
อ๋อ
Timber S นะครับคอนเซปต์ของเราก็คือสวยเหมือนไม้ทนเหมือนยูครับ
อ๋อ มันมีกี่สีอะคะ
ตัวนี้ของเราจะมีอยู่2สีนะครับจะเป็นสี Hazelnut แล้วก็สี Montana Oak ซึ่งตอนนี้หาซื้อได้ที่ไทวัสดุทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ความพิเศษยังไงบ้างคะพี่
ความพิเศษของเรานะครับโครงสร้างของเราภายในจะเป็นโครงสร้างชนิดแบบ hollow core นะครับซึ่งมีความแข็งแรงทนทานและสามารถรองรับการกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับ
อ๋อดีเลยแล้วก็คุณสมบัติมันเป็นยังไงคะ
คุณสมบัติของประตู WPC นะครับก็คือป้องกันน้ำป้องกันปลวก 100% นะครับไม่บิดงอและยังสามารถบากใสได้ข้างละ5มิลครับผม
เขาเรียกว่าเซาะร่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นการเซาะร่องแบบ Max Groove นะครับซึ่งจะเป็นการเซาะร่อืงลึกซึ่งจะเป็นการเซาะร่องเสมือนไม้จริงเลยครับ
อ ม มันเซาะร่องได้แล้วแล้วตัวมือจับอะค่ะใช้เป็น digital door lock ได้ไหมคะพี่
อ๋อตัวนี้สามารถใส่ได้นะครับเราจะใส่เป็น Digital Door Lock หรือว่าเราจะเจาะตาแมวตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม ไม่แน่ใจว่ามันมีขนาดไหนบ้างอะคะไซซ์อะไรบ้าง
ขนาดมาตรฐานของเรานะครับสำหรับประตู WPC จะมีขนาดไซส์ 70 คูณ 2 เมตร 80 คูณ 2 เมตร และ 90 คูณ 2 เมตรครับ
อีกนิดนึงค่ะพี่ถ้าหนูอยากเปลี่ยนประตูแล้วตัววงกบของ MASTERWOOD อะค่ะมีแบบ wrap สีเดียวกันกับประตูไหมคะ
อ๋อมีครับ นี่เลยประตูวงกบ WPC แบบ wrap film นะครับ ซึ่งจะเป็น WPC wrap film สีเดียวกันกับตัวหน้าบานนะครับ สวยไหมฮะ
สวยมากเลยค่ะพี่ ไม่ติดอะไรเลยถ้างั้นเราไปเปิดบิลกันเลยไหมคะอยากเปลี่ยนเต็มที่แล้วอะ <chuckles>
ได้ครับผม ไปเลยครับ